สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้นะครับผมกะมาอยู่กับหัวหน้าอภิชาตินะครับ เพราะว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเขามาเยี่ยมชมฟาร์มแพะเพิ่นนะครับแล้วก็เพิ่นเฮ็ดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมื้อนี้นะครับเราก็สิมาคุยถึงว่าการจัดการนะครับโดยรวมนะครับในการเลี้ยงแพะนี่มันมีประเด็นหยังแหน่นะครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผม ผมอภิชาติจนาคูณครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้มาอยู่อภิชาติฟาร์มนะครับ
ครับ
โดยอาชีพผมแล้วเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ครับ
อยู่ธกสสาขาบุณฑริกนะครับ
ครับ
ได้สนใจเรื่องการเกษตร เพราะว่าจบเกษตรม.อุบล
ครับ
รุ่นที่6สาขาวิชาภาคพื้นไร่
ครับ
มีความรู้ทางด้านการเกษตรมาจากมหาลัยหลาย
ครับ
ก็เลยได้ มาปรับ ใช้ในชีวิตประจำวัน ครับผม
ครับบัดนี้เริ่มต้นมาสนใจแพะได้จั่งใดครับ
อ๋อเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ
ผมใน โดยบทบาทของหน้าที่พนักงานธนาคารนะครับก็ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนเกษตรกรของพี่ขุนเดชฟาร์มนะครับ
ครับ
เข้าไปพบเพิ่นเห็นวิธีการเลี้ยงแพะเพิ่นจาก เรื่องความรู้ทางการเงินของธนาคาร
ครับ
เห็นว่า อาชีพเลี้ยงแพะของเรา มีความน่าสนใจ มีรายได้เพียงพอสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
ครับ
ก็เลยลอกเพิ่น
ครับ
โดยเริ่มต้นเอามา ซื้อมาจากพี่ขุนเดชอยู่ประมาณ ซื้อแม่พันธุ์มาครั้งแรกอยู่10 ตัว
อืมครับ
ครับผม
ครับ
เลี้ยงอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็
รู้สึกว่ามันดี
รู้สึกว่าน่าจะไปได้
อ๋อครับครับ
ครับเริ่มจะมีความรู้ขึ้นไปอีกนิดนึง
ครับ
ในเรื่องวิชาเลี้ยงแพะครับผม
ครับ แล้วก็เลยได้เลี้ยงมาตลอดเลย มาฮอดปัจจุบัน
เริ่มต้น ครับผมเข้าไปเกือบปีที่3แล้วครับผมเริ่มต้น
ครับ อืม
วันที่9กรกฎาคมครับผม
ครับ อันนี้ก็เกือบปีที่3เลย
ครับเข้าปีที่
ครับ บัดนี้มีการจัดการแบบใดครับในการเลี้ยงเนี่ยเรื่องการบริหารการเงินการนั่นการนี่เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดแพะจั่งสิอยู่นำเราได้โดนว่า
อ๋อครับครับ
ง่ายๆครับ ครับ
โดยปกติเนาะ
ครับ
แพะนี่8 เดือนหลังจากเกิดมาแล้ว
ครับ
8 เดือนเพิ่นก็สามารถสืบพันธุ์ได้แล้ว
ครับ
ตั้งท้องอยู่ประมาณ5 เดือน
ครับ
ตั้งท้อง5 เดือนหลังจากตั้งท้องคลอดปุ๊บ เดือนหนึ่งแม่สามารถเป็นสัตว์ผสมต่อได้เลย
ครับ อืม
ครับทั้งที่ลูกก็ยังกินนมอยู่อีก 3 เดือนลูกที่ออกมาก่อนปุ๊บรอบมันน่าจะเร็วกว่า
ครับ ครับ ครับ
นอกจากแพะแล้วผมจะเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย
ครับ ครับ
หมูแต่เป็นหมูพื้นเมืองส่วนมากเป็นพันธุ์พื้นเมืองเบิด
ครับ ครับควายเพิ่นก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับควายเพิ่นเอ้อไม่ใช่ควายสิ
แม่นเด้อ ฝ่ายกระบือฮะ
กระบือกระบือ
กระบือพันธุ์พื้นเมืองครับ
กระบือแล้วก็ วัวคือกันนะครับ
ครับ
วัวคือกันนะครับก็เป็นพันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมือง
นะครับ
มันจะทน
เป็นงัวแม่ทั้งเบิดเนาะ
ครับเป็นงัวแม่ครับ
เป็นงัวแม่ทั้งเบิดนะครับแล้วก็เรามีการจัดการแบบใดเอ้ามีการจัดการวางแผนในการใช้เงินเนี่ยนะครับสมมุติว่าเอาเราขายได้เงิน
อ๋อถึง
40,000เอา40,000เฮ็ดจั่งใดเงิน40,000เนี่ยจั่งสิไปสืบให้มันเป็นออกแม่แพร่พันธุ์นะครับบางคนนี่ โอ๊ยขายแล้วก็เงินก็หมดไปนำกับค่านั้นค่านี้หัวหน้าสิมีการบริหารจั่งใด
อ๋อเราต้องจัดการเรื่อง สมมุติว่าในเรื่องแพะนะครับมันก็สิมีตั้งแต่ค่าสายพันธุ์
ครับ ครับ
ค่าอาหารค่าแรงงาน
ครับ
ค่าแรงงานคือแรงงานเจ้าของเองนี่ล่ะ
ครับ
สมมุติว่าเราจ้างเองจ้างเจ้าของแรงงานวันละ 300เลี้ยงแพะเราใช้เวลามื้อหนึ่งนี่อย่างเก่งในแพะนี่บ่เกิน2ชั่วโมงดอกต่อคน
ครับ ครับ ครับครับ
ก็เอาค่าแรง300 มาหารด้วยจำนวนชั่วโมงเรา
ครับ ครับ
ก็สิเป็นเงินเป็นค่าแรงที่เราเวลาขายปุ๊บต้องจัดเป็นค่าแรงงานเรานำ
อืม
เก็บออมไว้นำครับ
อ๋อให้มีบางส่วนเก็บออมเนาะครับเนาะครับเก็บออมเพื่อสิ
ครับผม ค่าออมคือค่าแรงงานเราล่ะมาออม
คือ แม่นครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นค่าอาหาร ในระยะที่เราบ่ทันได้ขาย
ครับ
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะเราอาจจะเจียดไปซื้อเพิ่ม ก็ได้เผื่อมันเหลือต้องเหลือก่อนเนาะ
ต้องเหลือครับต้องเหลือ
อ๋อต้องเหลือก่อนนะครับแต่
ในปีแรกเราบ่ได้หยังจากแพะดอก
ครับ
เพราะในปีแรกเขาจะลงทุนเรื่องทั้งสายพันธุ์เรื่องอาหาร
ครับ
ตกลูกมารุ่นแรกปุ๊บ
ครับ
ก็ยังบ่แม่นของเรานะ
ครับ
ตัวนี้เป็นต้นทุนเรื่องอาหารเรื่องสายพันธุ์ยังบ่ได้ทุนคืน
อืมครับ ครับ
ตกรุ่นที่สองมา
ครับ
เริ่มมีรายได้ขึ้นมา
ครับ
เอาไปเลี้ยงหมูมันอีกรุ่นที่สามคอกที่สามถึงจะเป็นรายได้ของเต็มๆเลย
อืมก็แสดงว่าปีกว่า
ปีครึ่ง
ปีครึ่งนะครับเราจั่งสิรู้ว่านั่นคือกำไรแล้ว
ครับผม
นั่นคือกำไร
เราเริ่มจะได้ทุนคืนมาจากมันแล้ว
ครับ
ตรงนั้นล่ะเราต้องมาบริหารเอาบัดนี้
อ๋อตรงนั้นนั่นถือว่าเราผ่านจุดวิกฤตมาแหน่นะครับก็คือว่าจุดที่ว่าเราดูแลเนาะทั้งค่านั่นนี่นะครับมันก็สิมาเหลือรุ่นที่สามนะครับเพิ่น
ผ่านมาแล้วครับ รุ่นที่สามครับ
รุ่นที่สาม
ลูกระยะที่สามรุ่นที่สามแล้ว
ครับลูกรุ่นที่สามนะครับตัวนี้
ครับถึงจะเป็นของเรา
ถึงสิเป็นของเรานะครับตัวนั้นบัดนี้ก็หัวหน้ามีการจัดการแบบใดคือเฮ็ดหลายอย่างแรงทั้ง
อ๋อตื่นขึ้นก็ต้องขยันกว่าเขาแน่เพราะว่า
ครับ
บ่เกิน2 โมงผมต้องออกจากบ้าน
ครับ
จากเดชนี่ละไปเฮ็ดงานอยู่บุณฑริก
ครับ ครับ
แล้วก็กลับมา ต้องฮอดบ้าน5 โมง5 โมงแลงเนาะ15 นาฬิกา17 นาฬิกานี่
ครับ
มาตัดหญ้าดูแลปึ๊บฟาร์มใช้เวลา2 ชั่วโมงครับจัดระบบดีๆเราต้องเตรียมเรื่องอาหารไว้
อืมอืม อืม
ตอนแรกมาต้องเตรียมอาหารไว้ใส่สำหรับมื้ออื่น
ครับ
มามื้ออื่นก็ต้องให้มันอย่างเดียว
อืม
มันต้องเป็นวัฏจักรจั่งซี้
อ๋อครับคือมีการวางแผนล่วงหน้าเนาะ
ครับวางระบบไว้
วางระบบไว้ก่อนนะครับ
มื้อใดผิดระบบมื้อนั้นยุ่ง
ครับเพราะว่า ทั้งหัวหน้าอภิชาตินะครับเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะครับ ก็มีทั้งแปลงหญ้ามีบ่อปลาตอนนี้เพิ่นก็สิลงไก่ไข่อีกนะครับตอนนี้ผมก็เลยว่าอุ๊ยคนผู้เดียวคือเฮ็ดได้หลายอย่างแท้นะครับก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ
ครับแปลงหญ้าครับ
ถึงวิธีการ จัดสรรเวลานะครับแล้วก็การจริงๆเราอยากให้เพิ่นเว้าเรื่องการบริหารจัดการเงินของพ่อแม่พี่น้องบางคนเฮ็ดตลอดแต่ว่าเงินก็มีแต่ว่าบ่มีเงินเก็บนี่เราควรสิเฮ็ดจั่งใดเด้
ครับ อ๋อ
ครับ
อันดับแรกเราต้องจดบันทึกรายรับรายจ่ายเราให้ได้ครับ
อ๋อครับ
เบิ่งเรื่องรายรับรายจ่ายเราถึงจะได้มาเบิ่งบ่ต้องจดโดนครับเดือนเดียวก็รู้ว่า เงินไปไส
อืม
เอาแค่เดือนเดียวพอครับ
ครับบางคนนั่นเฮ็ดเกษตรว่าซั่นเฮ็ดต่ำๆขายต่ำๆแต่ว่า
ครับ
บ่มีเงิน
รายได้หลายอยู่แต่ว่า
ครับ
บ่รู้ว่ามันได้กำไรหรือขาดทุนเราบ่รู้ต้นทุน
อืม
ในการสมมุติว่าเลี้ยงแพะ
ครับ
มันก็สิมีทั้งค่าอาหารค่าสายพันธุ์
ครับ
แต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละรอบการผลิต
ครับ
4 เดือนนะครับถึงจะได้ แพะนะ
สี่เดือนถึงสิตกลูกออกมาเทื่อหนึ่ง
แม่นครับ
มันก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะครับหัวหน้า
แม่นครับ เราจะมีรายได้จากมันอยู่ถ้าเลี้ยงแม่พันธุ์นะซื้อมาปุ๊บพู้นล่ะซื้อแบบอุ้มท้องมานะ
ครับ ครับ
<laughs> มันคลอดมาแล้วหลังจากคลอดแล้วปุ๊บ4 เดือนถึงจะคุณขายส่วนมากถึงจะต้นทุนถึงจะคุ้มทุน
อืม ครับ ครับ ก็ประมาณ4 เดือนออกลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นระยะเวลา ไปเรื่อยๆเนาะเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับผม
4 เดือนก็จะมาเว้นท้องแหน่
ครับ
มันพักประมาณชั่วโมง
1 เดือนครับ
ประมาณ1 เดือนเนาะ
แม่มัน
แล้วก็สมใหม่
มดลูกเขาอูส่งได้ครับ
ครับ สมได้นะครับ ตัวนี้ เอ้าหัวหน้าฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ผู้เพิ่น
อืม
อยากเฮ็ดเกษตรเนี่ยครับ
อยากเห็นเกษตรนะครับนะ
ครับ
ผมอยากแนะนำ เกษตรกรส่วนใหญ่ ที่เขาขยันอยู่ถามว่าเกษตรกรขยันบ่ขยันแรง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เขาพลาดคือเขาบ่ได้คำนวณเรื่องต้นทุนเงิน
อืม
สมมุติว่าเฮ็ดนาก็บ่ได้เบิ่งว่าค่าพันธุ์ค่าหยังปุ๊บก็จะไปลงเหมารวมเบิดว่ามีรายได้มาเท่าใดเอาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่าเรียนบุตร
ครับ ครับ
แต่ว่าเวลาแยกค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วเราจะรู้ได้เลยว่าเงินมันไปไสมาไส นะตัวนี้อยากฝากพ่อแม่พี่น้อง
อืม ครับ
ครับ
อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับถึงการจัดการเนาะการจัดการเรื่องภายในนี่แหละครับภายในครอบครัวนะครับก็คือเราเฮ็ด
ครับ ครับ ครับผม
มีรายได้แล้วนะครับจากการเฮ็ดเกษตรนะครับเฮ็ดปศุสัตว์แล้วนะครับก็ให้อยากให้ แยกแยะเงินนะครับเพื่อสิ แบ่งสรรปันส่วนนะครับให้มัน ลงตัวนะครับมันจั่งสิ บ่ขัดสนนะครับแล้วก็มันจั่งสิดำเนินการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนาะหัวหน้าเนาะเขาเอิ้นว่าแบบนี้เนาะ
ครับ รู้จักออม
รู้จักออมนะครับ
<laughs> ครับผม
คันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจมาเบิ่งงานเบิ่งหยัง
อ๋อได้ครับได้ติดต่อเข้ามาเลยครับอยู่อภิชาติฟาร์มบ้านหนองสำราญหมู่10
ครับ ครับ
ตำบลเมืองเดชครับผม
ครับอยู่นี่นอกจากสิมีแพะแล้วนะครับก็ยังมีงัว มีหมูพันธุ์พื้นเมืองนะครับแล้วก็มีกระบือพันธุ์พื้นเมืองนะครับแล้วก็
ครับ
เพิ่นจัดสรรที่6ไร่นะครับ6ไร่นะครับก็จะมี
เนื้อที่ 6ไร่เป็นที่อาศัยอยู่1ไร่ครับ
เป็นที่อาศัยอยู่1ไร่นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีการเฮ็ดแปลงหญ้านะครับ ผู้ใดสนใจสามารถศึกษาดูงานนะครับกับท่านหัวหน้าอภิชาตินะครับมื้อนี้ก็สามารถมาได้เนาะอยู่ บ้านหนองสำราญ
ครับ
อำเภอเดชแม่นบ่ครับนี่
ครับผมอำเภอเดชครับ
อำเภอเดช จังหวัดอุบลนะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดครับท่านหัวหน้าอภิชาตินะครับก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ